ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ในเกม Phantom Forces กันนะครับ โดยอัปเดตใหม่ในเกม Phantom Forces นะครับ ก็อัปเดตมาถึงเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ แล้วนะครับ อัปเดตใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ อ่าในเกม Phantom Forces นะครับ สามารถปรับปุ่มใหม่ในเกมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีปรับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็คืออ่าแอนิเมชันหรือท่าทางใหม่ๆในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า การ ถือปืน การวิ่ง หรือการคุมแรงดีดอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก gravity นะครับในการกระโดดหรือว่าการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนะครับ ก็ พวกกระโดดมันก็จะเขาเรียกว่า landing ช้าลงนะครับ หรือว่าแบบตกถึงพื้นช้าลงประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อัปเดตต่อมานะครับ ก็เป็นอัปเดตที่ผมคิดว่าก็น่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เวลายิงศัตรูนะครับ คือการ ยิงไปแล้วบอกอ่าตัวเลขเวลาที่เรายิงได้นะ ก็คือถ้าเราถ้าเกิดว่าเราเอาสไนยิงแล้วเข้าหัวก็จะขึ้น damage ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอัปเดตหลักที่เราสามารถดูได้ในหน้าเมนูกันก่อนนะครับ ก็คือการปรับปุ่มนั่นเองนะครับ ปรับปุ่มนะครับไปตรง setting นะครับ แล้วมันจะขึ้นตรง อันที่สามนะครับ ขึ้นว่าคีย์บอร์ดนะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครปรับมั่วซั่วหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเล่นไม่ถนัดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ปุ่มไหนบ้างที่ ควรปรับใหม่ให้มันดีขึ้นนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ในฝั่งของ Weapon Actions นะครับ ในส่วนนี้ก็คือการเวลาที่เราซูมนะครับ เราจะเลือกที่จะกด คลิกขวาครั้งเดียวแล้วซูมค้างไว้ หรือเรากด กดค้างแล้วซูมค้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่ซูมมันก็จะไม่ซูมนะครับ ก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติของตัวเกมอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับตรงส่วนตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัวอ่าตัว Q นะครับ แล้วตรงนี้ให้เป็นคลิกขวานะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราคลิกขวาครั้งเดียวเนี่ย มันจะซูมค้างไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ แต่เอาจริงๆก็คงไม่มีใครใช้กดคลิกครั้งเดียวหรอก มันไม่ค่อยถนัดนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ก็คือการปาระเบิดนั่นเองนะครับ ตอนแรกตรงนี้เนี่ย ปาระเบิดเนี่ยเราต้องกดคลิกค้างไว้นะครับ เพื่อเป็นการดึงสลักออกนะครับ แต่ถ้าเราปรับตรงนี้เนี่ย ให้เป็นตัว G นะครับ มันจะเป็นการกด ปาระเบิดกดหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นการง้างระเบิดครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกดค้างนะ แล้วเราก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อปาออกไปนะครับ ก็อันนี้ก็ จะทำให้ง่ายต่อการวิ่งหรือการ movement ของตัวละครมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อย่างสุดท้ายเลยเป็นส่วนที่ดีแล้วก็สำคัญมากที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ ก็คือการกั้นหายใจระหว่างที่ซูมนะครับ ตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซูม sniper นะ เราต้องใช้ตัว shift shift ซ้ายนะครับในการกดซูม แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ อ่า นี่นี่อันนี้ โอ้เออเดี๋ยว เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าปกติของตัวเกมเลยเนี่ย เราต้องกด shift ซ้ายใช่ไหมในการ กั้นหายใจนะเพื่อให้เป้ามันนิ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่กั้นหายใจเป้ามันจะไม่นิ่งเห็นไหมครับเวลาที่เราเล่น snipe เนี่ย งั้นเราถึงถึงต้องกด shift แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับโดยการใช้ setting นี้เนี่ย โดยการกดแล้วก็คลิกขวานะครับ เวลาทุกครั้งที่เราซูม sniper นะ มันจะกั้นหายใจแล้วเราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ ผมเรียกได้ว่าโคตรดีนะครับสำหรับสายซุ่มอย่างผมหรือสายซุ่มใครหลายๆคนที่ชอบเล่น snipe นะครับ แล้วบางทีขี้เกียจกด ใครวะ ขี้เกียจกด shift คลิกซ้ายนะครับในการกั้นหายใจ เพราะบางทีการกด shift เนี่ยมันไม่ใช่แค่การกั้นหายใจอย่างเดียวนะครับ เวลาที่เราถอนซูมเนี่ยหรือเวลาเราเดินเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในท่าที่แบบท่าวิ่งนะ บางทีมันก็อาจจะเสียจังหวะได้ในบางครั้งนะครับ งั้นการที่ เราคลิกขวาแล้วซูมแล้วก็กั้นหายใจเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่อัปเดตต่อมานะก็คือ โชว์เขาเรียกว่าตัวเลขเวลาที่เรายิง ศัตรูได้นะครับ หรือยิงโดน ต่อให้ไม่ตายมันก็โชว์นะครับ แต่ว่ายิงขอแค่ยิงโดนอะตรงส่วนไหนส่วนไหนมันก็จะโชว์นี่โชว์ตัวเลขหมดเลย นี่เห็นไหมอันนี้ยิง โดนหนึ่งร้อยหกสิบเก้านั่นเองนะครับ โอเค แตกโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตใหม่ในเกม Phantom Forces นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เกิดว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ